วันนี้เป็นการจัดกิจกรรมประชุมวิชาการโรคพิษตะกั่วครั้งที่ สี่ ค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลสมุทรปราการได้ดำเนินการมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นจัดครั้งที่หนึ่งนะคะ วัตถุประสงค์เพื่อ เผยแพร่องค์ความรู้เรื่องของโรคพิษตะกั่วทั้งโรคพิษตะกั่วจากการทำงาน ซึ่งเกิดขึ้นกับคนทำงานในโรงงานแบตเตอรี่ โรงงานรีไซเคิลแบตเตอรี่ กับประชาชนหรือเด็กซึ่งมีโอกาสเกิดโรคพิษตะกั่วจากการสัมผัสตะกั่วในสิ่งแวดล้อม หรือจากสีของเล่น หรือสิ่งที่ปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ผู้เข้าร่วมประชุมมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน ก็มาจากทั้งสาธารณสุขและ ฝ่ายสถานประกอบการที่มีการใช้ตะกั่วในกระบวนการผลิตค่ะ ที่ผ่านมาเราเคยพบ เคสคนไข้ที่ป่วยด้วยโรคพิษตะกั่วค่ะ เช่นพนักงานโรงงานแบตเตอรี่ รวมถึงเด็กที่ป่วยด้วยโรคพิษตะกั่วเนื่องจากผู้ปกครองมีการทำงานกับตะกั่วแล้วกลับบ้านโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนชุดทำงานทำให้ตะกั่วจากผู้ปกครองมาปนเปื้อนสู่ลูกหลานที่บ้านได้ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราอยากจะ รณรงค์แล้วก็ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงอันตรายของโรคพิษตะกั่ว ซึ่งสอดคล้องกับพรบควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้กำหนดให้โรคพิษตะกั่วเป็นโรคที่จะต้องเฝ้าระวังสอบสวนและรายงานเมื่อพบเหตุนะคะ ก็การประชุมครั้งนี้มีเป็นการตกผลึกประสบการณ์ความรู้ที่เรา ปฏิบัติงานมาตลอด สิบ ปีค่ะ เพื่อถ่ายทอดให้ผู้ปฏิบัติงานได้สามารถ นำไปใช้ในการแก้ปัญหาโรคพิษตะกั่วได้อย่างสำเร็จค่ะ